สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มูลนิธิบูรณนิเวศชี้เหตุระเบิดและไฟไหม้ถังเก็บวัตถุดิบของบริษัทมาบตาพุดแท้งเทอร์มินอลจำกัดในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดอำเภอเมืองจังหวัดระยองมีหลักฐานชัดเจนว่าวัตถุดิบในถังเก็บต้นเหตุคือไพโรไลซิสแก๊สโซลีนหรือ ซี ไนน์ พลัส ซึ่งเป็นกลุ่มอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนที่มีความไวไฟโดยจุดวาบไฟของ ซี ไนน์ พลัส อยู่ที่ สี่สิบสองถึงห้าสิบเจ็ด องศาเซลเซียส นั่นหมายความว่าที่ระดับอุณหภูมิดังกล่าวก๊าซหรือสารนี้จะกลายเป็นไอระเหยออกมาได้และพร้อมลุกไหม้ติดไฟหากผสมกับอากาศในสัดส่วนที่พอดีและมีแหล่งกำเนิดไฟเมื่อก๊าซหรือสารชนิดนี้เกิดการสลายตัวจะก่อให้เกิดสารอันตรายได้แก่คาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์ควันและไอระเหยเช่นกลุ่มสารอินทรีย์ระเหยง่ายเมื่อถูกผิวหนังจะก่อให้เกิดการระคายเคืองเป็นผื่นแดงและหากสูดดมไอระเหยเข้าไปจะก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อระบบทางเดินหายใจทำลายระบบประสาทส่วนกลางอาจทำให้เกิดคลื่นไส้อาเจียนอาจทำให้เกิดความเสียหายต่อระบบเลือดและอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อไตและตับโดยในระยะยาวอาจก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้ ดังนั้นนอกจากผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บแล้วเหตุการณ์นี้จึงยังอาจก่อให้เกิดผลกระทบทางสุขภาพต่อผู้คนวงกว้างทั้งในระยะเวลาอันใกล้และระยะยาวต่อไปด้วยโดยเฉพาะกลุ่มที่อาศัยอยู่ในทิศทางใต้ลมควรจะต้องได้รับการเฝ้าระวังและดูแลว่ามีปัญหาทางสุขภาพตามมาหรือไม่ขณะที่รายงานการดำเนินการด้านการแพทย์และสาธารณสุขจังหวัดระยองล่าสุดสรุปยอดผู้ป่วยและผู้ได้รับบาดเจ็บที่เข้ารักษาในโรงพยาบาล หก คนเสียชีวิต หนึ่ง คน บาดเจ็บ ห้า รายพร้อมเตรียมมาตรการเชิงรุกเฝ้าระวังผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนผ่านระบบออนไลน์พื้นที่ตามทิศทางลมตลอดจนตั้งทีมเฉพาะกิจประเมินสุขภาพจิตณศูนย์อพยพพร้อมสื่อสารผ่านประชาชนและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ให้เฝ้าระวังสุขภาพโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางอย่างเด็กและผู้สูงอายุในส่วนของอนามัยสิ่งแวดล้อม สสจ.ระยอง ร่วมกับศูนย์อนามัยที่ หก เร่งสำรวจสุขาภิบาลน้ำอาหารสุขอนามัยและอนามัยสิ่งแวดล้อมในศูนย์อพยพโรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคารจากนั้นจะเดินหน้าคัดกรองภาวะสุขภาพและสำรวจข้อมูลผู้ได้รับผลกระทบต่อเนื่อง